พื้นฐานดวงความรักของปีวอกราศีพิจิก นี่คือดวงที่ฉลาด ลึกและอ่านคนเก่งมาก แต่เรื่องความรักไม่ง่าย เพราะคุณไม่ยอมรักแบบผิวเผิน แก่นนิสัย ปีวอก หัวไว แก้ปัญหาเก่ง ชอบความท้าทาย ไม่ชอบความจำเจ มีเสน่ห์จากไหวพริบและคำพูด แต่ไม่ชอบถูกผูกมัดแบบไร้เหตุผล ราศีพิจิก ลึก ซื่อสัตย์กับความรู้สึก ต้องการความจริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รักแล้วรักจริง หึงเป็น แต่ไม่พูดถ้าไม่มั่นใจ เมื่อนิสัยสองส่วนมารวมกัน คุณคือคนที่ ภายนอกดูสบายๆ คุยเก่ง เป็นกันเอง ภายในจริงจัง ลึก และไม่ให้ง่าย ต้องการคู่ที่ฉลาดพอจะคุยรู้เรื่อง และจริงพอจะไม่หลอกกัน เกลียดการโกหก การปิดบัง และความสัมพันธ์ที่ไม่ชัด ความรักของคุณไม่ต้องการจำนวน แต่ต้องการคุณภาพบวกความจริงใจ คู่แท้ คู่ที่ฉลาดพอจะเข้าใจคุณ และจริงพอจะไม่เล่นเกม ลักษณะคู่แท้ของปีวอกราศีพิจิก มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง ซื่อสัตย์ โปร่งใส ไม่มีเรื่องซ่อนเร้น คุยกันลึกได้ไม่หนีประเด็นยาก เคารพพื้นที่ส่วนตัว แต่ไม่ปล่อยให้รู้สึกโดดเดี่ยว พลังดวงที่มักเป็นคู่แท้ ตามปีนักษัตร ปีมะเมีย เคลื่อนไหวเร็ว เข้าใจอิสระ จะไม่ทำให้วอกรู้สึกอึดอัด และไม่ทำให้พิจิกรู้สึกไม่มั่นคง ปีชวด ฉลาดเป็นระบบ คิดเป็นขั้นตอน คุยกันรู้เรื่องทั้งเรื่องงานและชีวิต ตามราศี ราศีมีน เข้าใจอารมณ์ลึกของพิจิก จะเป็นคู่ที่เชื่อมกันทางใจไม่ต้องอธิบายเยอะ ราศีกรกฎ อบอุ่น ปกป้องคนรัก ทำให้พิจิกรู้สึกปลอดภัย และวอกไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ธรรมชาติของคู่แท้ ความสัมพันธ์ค่อยๆลึกไม่หวือหวา ความเชื่อใจเพิ่มขึ้นตามเวลา เป็นคู่ที่ยิ่งรู้นิสัยกันมาก ยิ่งเลิกยาก คู่กรรม คู่ที่ดึงดูดแรงแต่เต็มไปด้วยเกมอารมณ์และความระแวง ลักษณะคู่กรรม ต่างคนต่างฉลาด ต่างคนต่างอ่านเกม มีการทดสอบกันตลอด ความรักเหมือนหมากรุกมากกว่าความรู้สึก เลิกญาติ เพราะยังอยากเอาชนะทางใจ พลังดวงที่มักเป็นคู่กรรม ตามปีนักษัตร ปีมะเสง ลึก ซับซ้อน ชอบปิดบัง ทำให้พิจิกไม่ไว้ใจและวอกระแวง ปีระกา คำพูดแรง ชอบวิจารณ์ ทำให้พิจิกกระทบใจและทำให้วอกถอย ตามราศี ราศีกุม รักอิสระสูงไม่ผูกพันลึก ทำให้พิจิกรู้สึกไม่มั่นคง ราศีมิถุน เปลี่ยนง่าย คิดเร็ว ทำให้ความสัมพันธ์ไม่แน่นอน บทเรียนของคู่กรรม คู่กรรมของคุณมาเพื่อสอนว่า ความฉลาดไม่ควรถูกใช้เป็นอาวุธในความรัก ถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณ ต้องเดา ต้องจับผิด ต้องชนะทางใจ นั่นคือสัญญาณชัดของคู่กรรม คู่สร้างตัว คู่ที่ช่วยแปลงไอเดียและพลังสมองให้เป็นความมั่นคงจริง ลักษณะคู่สร้างตัว จริงจัง รับผิดชอบ ช่วยจัดระบบชีวิตให้คุณ ไม่หวานมากแต่ไม่ทิ้ง เชื่อใจได้เรื่องงาน เงิน และอนาคต พลังดวงที่เหมาะ ตามปีนักษัตร ปีฉลู อดทน หนักแน่น จะเป็นหลักให้วอกพิจิกยืนได้มั่นคง ปีเถาะ ใจเย็น ประนีประนอม จะลดความตึงในความสัมพันธ์ ตามราศี ราศีมังกร วางแผนเก่ง มองไกล ทำให้ชีวิตคุณไปได้ไกลจริง ไม่ใช่แค่คิด ราศีพฤษภ มั่นคง อดทน ให้ความปลอดภัยทางใจและทางชีวิต ธรรมชาติของคู่สร้างตัว ความรักเติบโตจากการร่วมมือ อาจไม่โรแมนติกมาก แต่เชื่อถือได้ จากคู่สร้างตัวมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่แท้ในระยะยาว สรุปให้ชัดที่สุด อยากรักลึก ซื่อสัตย์ไม่เล่นเกม คือคู่แท้ รักแรง ระวังเกมใจและความระแวง คือคู่กรรม อยากมั่นคง สร้างชีวิตจริง คือคู่สร้างตัว